กระบวนการของธรรมยาตราเนี่ยเขามีการจัดกระบวนการที่ดีมาก มีการวางแผนทุกกระบวนการทุกขั้นตอนทำให้เกิดความศรัทธาจากประสบการณ์ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตรงเนี้ยดูแล้วว่าคุ้มการประชาสัมพันธ์ไม่ได้ทางตรงก็ยังได้ทางอ้อมแล้วก็เด็กก็จะมีความสุขในการออกไปข้างนอกได้บรรเลงเพลงได้ทำกิจกรรม
การที่ผมไปตีกลองก็ทำให้ชาวบ้านครับสนใจผมมากขึ้น แล้วก็ได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ชอบมาก เพราะว่าปีที่แล้วมีโอกาสได้ไปป่าดุริยางค์มีความสุขรู้สึกพร้อมหน้าพร้อมตาและอบอุ่นดีค่ะ
ได้ไปทำหน้าที่แจกใบปลิวสนุกสุดๆเลยค่ะ อยากขอบคุณพระอาจารย์ค่ะทั้งผู้ในการค่ะที่ทำให้หนูมีวันดีๆ ได้ทำเพื่อศาสนาทำเพื่อธรรมด้วยค่ะ ก็มีความสุขสุดๆค่ะ
โครงการนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยฝึกความอดทนให้กับลูกๆของเรา ในการออกไปพบปะชุมชนต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการสื่อสาร ตัวผมเองในฐานะเป็นครูประจำชั้นนะครับ ขอส่งเสริมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีส่งเสริมพระพุทธศาสนา ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกๆของเรา และเราก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญด้วยครับ